คำนาม เป็นคำที่หมายถึง บุคคล สัตว์ วัตถุ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ ความคิด ความเชื่อ รวมถึงสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมค่ะ ซึ่งคำนามนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ชนิดดังนี้ค่ะนักเรียน หนึ่ง คำนามสามัญ สอง คำนามวิสามัญ สาม คำลักษณนาม สี่ คำอาการนาม และ ห้า สมุหนามค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำนามสามัญหรือสามยนามกันค่ะ สามยนามนั้นก็คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆ ไม่ได้ระบุเจาะจงแน่นอนว่าคือสิ่งใดนะคะ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ บ้าน วัด โรงเรียน โดยสามยนามหรือคำนามสามัญนั้นอาจจะมีความหมายทั้งกว้างและแคบนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้นะคะ เป็นคำนามสามัญที่มีความหมายกว้าง เช่น ทุเรียนค่ะ ทุเรียนเป็นคำนามที่มีความหมายกว้าง เมื่อเทียบกับคำว่า ก้านยาว หมอนทอง หลงลับแล พวงมณี ซึ่งจะมีความหมายแคบกว่านั่นเองค่ะ ต่อมา มะม่วง ตัวมะม่วงก็เป็นคำนามที่มีความหมายกว้างนะคะ เมื่อเทียบกับคำว่า เขียวเสวย น้ำดอกไม้ แก้วขมิ้น มหาชนก ซึ่งคำที่คุณครูยกตัวอย่างไปทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือพันธุ์ของมะม่วงนั่นเองค่ะ ต่อมาตัวอย่างต่อมานะคะ ชมพู่ค่ะ ชมพู่เป็นคำนามสามัญที่มีความหมายกว้างนะคะ เมื่อเทียบกับพวกคำว่า เพชรชมพูพล ทับทิมจันทร์ แก้มแหม่ม ทูลเกล้า ซึ่งคำที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปนะคะ ก็เป็นพันธุ์ของชมพู่เช่นกันค่ะ ตัวอย่างต่อมานะคะ กล้วยค่ะ กล้วยก็เป็นคำนามสามัญที่มีความหมายกว้างเหมือนกันค่ะนักเรียน เมื่อเทียบกับคำว่า น้ำว้า กล้วยหอม ไข่ เล็บมือนาง ซึ่งเป็นชื่อพันธุ์ของกล้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูที่คำนามวิสามัญหรือวิสามยนามกันค่ะ คือคำที่เป็นชื่อ ซึ่งตั้งขึ้นชี้เพาะชี้เฉพาะเจาะจงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เรียกสำหรับบุคคล หรือว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ เช่น จันจิรานะคะ จันจิราก็คือชื่อบุคคลเนาะ มอม มอมก็อาจจะเป็นชื่อสุนัขของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ ลินปิง ลินปิงก็คือชื่อของหมีแพนด้าค่ะ หรือจะให้ยกตัวอย่างที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็เช่นคำว่าปริยพรนะคะ ปริยพรก็เป็นชื่อบุคคล คือก็คือชื่อครูนั่นเองนะคะก็จะเป็นคำวิสามยนามเนาะ ซึ่งจะชี้เฉพาะเจาะจงสำหรับเรียกบุคคลใดบุคคลหนึ่งเท่านั้นนะคะค่ะ ต่อไปตัวอย่างของคำวิสามยนามหรือคำนามสามัญนะคะ เช่นคำว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ถนนวิภาวดีรังสิต แม่น้ำเจ้าพระยา นายชัยชนะ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ต่อมาค่ะ คำลักษณนาม คำลักษณนามคือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามและคำกริยาค่ะ การบอกคำลักษณนามก็เช่น รถหนึ่งคัน ปากกาหนึ่งด้าม กุญแจมือหนึ่งคู่ หนังสือหนึ่งเล่ม แจกันหนึ่งใบ จดหมายหนึ่งฉบับต่อไปค่ะ คำลักษณนามคือคำที่ใช้บอกลักษณะของคำนามและคำกริยาค่ะ การบอกลักษณะของคำกริยาก็เช่น วิ่งสามรอบ เดินห้าก้าว กระโดดสิบครั้ง เป็นต้นค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าคำลักษณนามนี้นะคะจะอยู่หลังของคำกริยานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ อาการนาม คำอาการนามก็คือคำที่นำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษนะคะ โดยจะเติมคำว่าการและคำว่าความนำหน้านั่นเองค่ะ ตัวอย่างของคำที่มีคำว่าการนำหน้านะคะ ก็เช่น การนอน การพูด การกิน ส่วนตัวอย่างของคำที่มีคำว่าความนำหน้านะคะ เช่น ความดี ความทุกข์ ความจำค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ คำอาการนามนั้นจะเป็นคำที่นำหน้าคำกริยาหรือว่าคำวิเศษเท่านั้นนะคะนักเรียน ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อยกเว้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าคำที่ตามมานั้นไม่ใช่คำกริยาหรือว่าคำวิเศษนะคะ จะไม่ใช่อาการนามค่ะ แต่จะกลายเป็นคำสามยนามแทน หรือว่าอาจจะเป็นคำผสมก็ได้ค่ะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น การตลาด การไฟฟ้า การบ้าน การเงินค่ะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าคำที่ตามคำว่าการนั้นนะคะ ไม่ใช่คำกริยาหรือว่าคำวิเศษค่ะ ก็จะไม่ใช่คำอาการนามนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ คำนามชนิดสุดท้ายนะคะ สมุหนาม สมุหนามก็คือคำที่ใช้แสดงหมวดหมู่ของคำนามที่อยู่ด้านหลังค่ะ ยกตัวอย่างคำก็เช่น กองทหาร ฝูงมด โขลงช้าง เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะนักเรียน เรามาดูหน้าที่ของคำนามกันค่ะ หน้าที่แรกเลยนะคะ ก็คือทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคค่ะ เช่น คุณครูสอนนักเรียน คุณครูก็จะเป็นผู้กระทำนะคะ ตัวอย่างต่อมาค่ะ ตำรวจจับผู้ร้าย ประโยคนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าตำรวจเป็นผู้กระทำค่ะ และสุดท้ายค่ะ พยาบาลตรวจคนไข้ พยาบาลก็จะเป็นผู้กระทำนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หน้าที่ที่เป็นกรรมของประโยคค่ะ เช่น สถาปนิกออกแบบคอนโด โดยคอนโดนั้นนะคะ ก็จะเป็นคำที่ถูกกระทำนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ของคำนามที่ทำหน้าที่ขยายคำนามอื่นให้ชัดขึ้นนะคะ เช่น จังหวัดลพบุรี เมืองแห่งวัฒนธรรม จะเห็นได้ว่าเมืองแห่งวัฒนธรรมนั้นขยาย จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะ ต่อมาหน้าที่ของคำนาม ที่ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มนะคะ เช่น ที่เป็นทหาร ทหารก็จะเป็นส่วนเติมเต็มนั่นเองค่ะ เขาคือฮีโร่ ฮีโร่เป็นส่วนเติมเต็มเช่นกันค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ฉันคล้ายพ่อ พ่อก็เป็นส่วนเติมเต็มเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาทำใบงานเรื่องคำนามไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเอาใบงานขึ้นมาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้นักเรียนจำแนกคำต่อไปนี้นะคะ ว่าเป็นคำนามชนิดไหนค่ะ คำที่ยกตัวอย่างมาให้ก็เช่นคำว่าเส้น อาคาร วันทอง ฝูง การอ่าน ชลบุรี โขลง ความทุกข์ พิซซ่า ตัว ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปจำแนกคำเหล่านี้กันค่ะ ว่าเขาจะเป็นคำนามชนิดไหนกันบ้าง ค่ะ นักเรียนคิดว่า คำที่ครูกำหนดให้เมื่อกี้มีคำไหนบ้างคะ เป็นสามัญนาม อ่า ถูกต้องค่ะ พิซซ่า อีกคำหนึ่งล่ะคะนักเรียน อาคาร ถูกต้องนะคะ ต่อไปวิสามยนามค่ะ โอเค วันทองนะคะ วันทองก็เป็นชื่อเฉพาะเนาะ อ่า ชลบุรี ชลบุรีก็เป็นชื่อเฉพาะเหมือนกันค่ะ ต่อไป อาการนาม อาการนามมีคำว่าอะไรบ้างคะนักเรียน ความทุกข์ ถูกต้องค่ะ การอ่าน ต่อมา สมุหนามนะคะ นักเรียนมีคำว่าอะไรบ้าง หู คำว่าอะไรอีกคะ โขลง ถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ สุดท้าย สองคำสุดท้าย ลักษณะนามมีคำว่าอะไรบ้างคะ เส้น ถูกต้องค่ะ คำว่าอะไรอีกคะนักเรียน ตัว อ่า ถูกต้องนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับบทเรียนเรื่องคำนามของวันนี้ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนและทำใบงานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ